ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับมี่นะคะ ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วจ้า Hi Hi ชะนีทุกคนนะคะ ฉันรู้นะคะว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะต้องเป็นชะนีแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงตามชื่อคลิปเลยนะคะ ทุกคนทำไมเราถึงจะมาพูดเรื่องนี้ คือตอนที่มี่เนี่ยไลฟ์สดใน TikTok นะคะ แล้วก็มีแบบน้องๆเนี่ยเข้ามาถามเยอะมาก
พี่มี่คะหนูจะคุยกับผู้ชายจีนอะแต่ว่าหนูพูดจีนไม่เป็นหนูควรจะเริ่มจากตรงไหนดีนะคะ หรือว่าพี่มี่คะหนูอะคุยกับผู้ชายจีนแต่ว่าหนูคุยผิดๆถูกๆพูดภาษาจีนไม่ได้อะหนูอายผู้ชายมากเลยแม่
อย่างเงี้ย วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์เทคนิคการเรียนภาษาจีนนะคะ ทุกคนว่าเอ้ยมันเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงดีนะคะ ภาษาจีนมันยากจริง ๆ หรือเปล่า เวลาคุยกับผู้ชายเนี่ย เขาจะได้รู้สึกว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้เก่งจังเลยพูดจีนได้นะคะ แล้วการที่เราพูดจีนได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย เลือกผู้ชายไปในระดับหนึ่งเข้าใจปะคือเราก็จะไม่ได้ผู้ชายที่แบบว่าไก่กาอาราเล่เราก็จะได้ผู้ชายที่แบบว่ามีความเจ๋ง เพราะว่าเราเจ๋งอะเราพูดภาษาจีนได้ มันเจ๋งนะแม่ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะมี่จะบอกว่าวันนี้มี่ใช้กล้องตัวใหม่นะคะ ทุกคนคือมี่รู้สึกว่ามันชัดมากอะมันชัดจนแบบว่ามันชัดกว่าตาฉันอีก คือดิฉันเนี่ยตาสั้นนะคะ ดิฉันมองกล้องอย่างเงี้ยก็คือเบลอ แต่ว่าอีกล้องเนี่ยชัดกว่าอีกนะคะ ทุกคนคือมีสิวกี่เม็ดอะไรอะไรยังไงนี่คือเห็นหมด แล้วคือใดๆคือฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนมาก คือแบบ <laughs> คือเอ้ยมันอ้วนไปไหมวะ คืองงว่าเอ๊ะมันอ้วนเพราะกล้องหรือว่าอ้วนเพราะตัวเอง ยังไง อ่ะมากลับมาที่เรื่องของเรานะคะอ่ะขั้นตอนแรกในการเรียนภาษาจีนนะคะมี่จะต้องบอกก่อนว่าภาษาจีนเนี่ยมันเป็นอักษรภาพ you know อักษรภาพ มันไม่ใช่มีแบบเหมือนภาษาไทยอะที่มีพยัญชนะ สระวรรณยุกต์มารวมกันแล้วก็เป็นหนึ่งคำ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมีคำอ่านภาษาจีนค่ะทุกคน คือมันเป็นอักษรภาพพอเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยก็คืออ่านเลย แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันสะกดยังไงอะไรยังไงถูกปะล่ะเพราะมันไม่มีนะคะ คนจีนนะเขาก็เลยคิดค้นพินอินขึ้นมาค่ะทุกคน ถูกต้องก็คือพินอินนะคะ พินอินเนี่ยมันคือคำอ่านภาษาจีน พินอินเนี่ยมันก็จะมีทั้งพยัญชนะสระนะคะ แล้วก็วรรณยุกต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เริ่มเรียนภาษาจีนนะคะ จะต้องเริ่มที่พินอินก่อน คือนี่อ่ะจะต้องไปฝึกอ่านพินอินให้คล่องก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านี่อ่านพินอินไม่ได้เนี่ย นี่ก็จะไปอ่านตัวจีนไม่ได้ เข้าใจปะคือนี่ต้องอ่านพินอินให้คล่องก่อน แล้วคือมี่จะบอกว่าพินอินในภาษาจีนน่ะมันง่ายกว่าในภาษาไทยเยอะมากๆนะคะ คือในภาษาไทยเนี่ยเรารู้สึกว่า ปวดกระบาลนะแกคือเรียนภาษาไทยเนี่ยรู้สึกว่ายากนะคะ พยัญชนะก็เยอะสระก็เยอะวรรณยุกต์ก็เยอะนะคะ แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยมีน้อยกว่าภาษาไทยประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ step แรกนะคะ ไปฝึกอ่านพินอินให้คล่องเข้าใจไหมเราจะได้ไม่อายผู้ชายนะคะ ทุกคน เมื่อเราเนี่ยอ่านพินอินได้แล้วนะเราก็จะเริ่มแบบอ๋อเริ่มพูด เริ่มพูดออกมาเป็นคำๆได้แล้วนะคะ ทุกคน step ที่สองที่เราควรจะทำเนี่ยก็คือการ move ไปจำตัวจีนค่ะ คือพินอินเนี่ยเราต้องอ่านให้คล่องนะ คือเราอ่านคล่องแล้วอย่างเงี้ย เราก็เริ่มนะคะ ไปจำตัวจีนได้ คือเราก็ไปดูว่า เอ้ย ตัวจีนแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงหน้าตายังไงนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการจำตัวจีน คือหนีนะคะ จะต้องรู้ว่าภาษาจีนเนี่ยมันเขียนยังไง คือมี่จะบอกว่าภาษาจีนเนี่ยมันมีหลักการเขียนนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า อุ๊ย พอเห็นปุ๊บ อยากจะลากเส้นไหนก่อนก็ลากเลยอะไม่ได้ ชาตินี้หนีก็จะเขียนภาษาจีนไม่ได้ เข้าใจปะแต่ว่าสิ่งที่หนีจะต้องรู้คือหนีจะต้องไปดูก่อนว่า เอ้ย หลักการเขียนตัวจีนมันเขียนยังไง ขีดจากข้างบนลงข้างล่าง ขีดจากซ้ายไปขวา ขีดจากข้างนอกเข้าข้างในอะไรอย่างเงี้ย คือหนีจะต้องไปดูหลักการเขียนของมันก่อนนะคะ แล้วคือหลังจากการที่หนีดูหลักการเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ให้หนีไปดูลำดับขีดค่ะทุกคน ลำดับขีดหมายความว่าไง ลำดับขีดเนี่ยมันคือการบอกลำดับ ขีด ของตัวอักษรจีน สมมุติว่าคำว่าโวใช่ป่ะ สมมติคำว่าโวนะคะ เราต้องรู้ว่ามันเริ่มขีดจากเส้นไหนเส้นที่หนึ่ง ไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยฉันอยากขีดเส้นนี้ก่อนนู่นนี่นั่นไม่ได้ คือแต่ละตัวเนี่ยเราต้องรู้ว่าขีดเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหน แล้วไปจบที่ขีดไหนนะคะ ทุกคน การที่เรารู้ลำดับขีดเนี่ยมันจะทำให้เราเขียนตัวอักษรจีนได้ง่ายมาก ไม่เชื่อลองไปทำ คือมีคนมาถามไม่เยอะมากว่านี่
เนี่ยหนูอะจำอักษรจีนไม่ได้เลยพี่มี่ทำยังไงดีคะหนูเขียนแล้วหนูก็ลืมหนูเขียนแล้วหนูก็ลืม
คือจริงๆเนี่ยลำดับขีดนะถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะว่า เอ้ยตัวเนี้ยมันเริ่มจากขีดนี้ ตัวนี้มันเริ่มจากขีดนี้ แล้วเราก็ฝึกเขียน ฝึกเขียนไปห้าสิบรอบ ยังไงก็จำได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากคนที่จำไม่ได้คือคนที่ไม่ได้เรียงตามลำดับขีด เขียนรอบนี้ก็เริ่มจากขีดนี้ พอมาเขียนอีกรอบนึงกูเริ่มจากอีกขีดนึง ชาติไหนจะจำได้ เข้าใจปะ step ที่สองก็คือง่ายมากนะคะทุกคน ต่อมามาถึง step ที่สามนะคะทุกคน step ที่สามเนี่ยก็คือการที่เรานะคะ เริ่มไปจำคำศัพท์ คือเราเนี่ยอ่านพินอินได้แล้วอ่าเขียนตัวจีนก็ได้แล้ว ต่อไปเราก็เริ่มจำคำศัพท์ได้เลยนะคะ เริ่มจำเลยว่า เอ้ยคำว่าฉันภาษาจีนคืออะไรคำว่าเธอภาษาจีนคืออะไรคำว่ารักภาษาจีนคืออะไรคำว่าเกลียดภาษาจีนคืออะไร คือเราก็เริ่มเริ่มจำคำศัพท์ได้เลยนะคะคำศัพท์เนี่ยมันไม่ได้มี trick อะไรมาก แต่ว่ามี่รู้สึกว่าหนึ่ง แก หนึ่งนะคะ เราจะต้อง ฝึกอ่าน ดูว่าเอ้ยเอ้ยคำนี้นะมันแปลว่าอะไรในภาษาไทยมันแปลว่าอะไรนะคะคำว่า我แปลว่าฉันนะคำว่าหนีแปลว่าเธอนะ แล้วก็ลองฝึกแต่งประโยคนะคะ ทุกคนคือเราฝึกแต่งประโยคง่ายๆก็ได้ สมมติเราจะแต่งว่า我爱你อย่างเงี้ยก็ง่ายๆใช่ป่ะ我爱你你爱我吗หรือว่าวันนี้ฉันหิวมาก今天我饿了เนี่ยแค่นี้มันก็คือประโยคง่ายๆนะคะแต่ว่าการแต่งประโยคไปด้วยแล้วก็จำคำศัพท์ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยจำได้ดีกว่าการที่เราท่องคำศัพท์อย่างเดียวถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาแต่งประโยคเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าอีคำคำนั้นใช้ยังไงเข้าใจปะอ่ะแล้วมาถึง step สุดท้ายนะคะ step ที่สี่ของเรานะคะก็คือการที่ฝึกคุยกับคนจีนค่ะหรือว่าฝึกคุยกับคนไทยด้วยกันก็ได้แต่ว่าใช้ภาษาจีนในการคุยกันหมายความว่าไงหมายความว่า สาม step ที่ไปฝึกมาแล้วนะคะแล้วก็เอาอีสาม step เนี้ย เอาอีสาม step นี้นะคะมาใช้จริงคือการที่นี่นะคะได้ไปคุยกับคนจีนเลยเนี่ยมันคือเหมือนเราเอาแบบความรู้ทุกอย่างที่เรามีอยู่ในหัวเอาออกมาใช้จริงๆนะคะคือมี่จะบอกเลยว่า skill การฟังกับการพูดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยยังไงเราก็จะทำไม่ได้ถึงแม้ว่าเธอจะมีภาษาจีนอยู่ในหัวเยอะมากเธอสอบผ่าน เอช เอส เค ห้า เอช เอส เค หก เอ เอ หก เอช เอส เค ห้า หรือหกถึงแม้ว่าหนีจะสอบผ่านแล้วแต่ว่าถ้าหนีไม่เคยได้ไปคุยกับเจ้าของภาษาไม่เคยได้ฝึกพูดออกมาจากปากนะคะมันก็ยังติดติดขัดขัดอยู่ดีเข้าใจป่ะแล้วการที่ไปคุยกับคนจีนอ่ะมันจะรู้ว่าโอ้คำศัพท์คำนี้ที่กูท่องมาแบบท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองมาตั้งนานมันใช้แบบนี้นี่เองแล้วมันก็จะจำได้เลยเว้ยคืออีคำศัพท์คำนั้นน่ะก็จะจำได้เลยแล้วก็รู้เลยว่าเอ้ยมันใช้อย่างนี้นี่เองนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีคนจีนอ่ะคุยกับคนไทยนี่แหละคุยไปคุยกับนกแก้วนกขุนทองคุยกับหมาคุยกับแมวคุยอะไรก็ได้ที่ให้มันได้ออกมาจากปากเรานะคะทุกคนคือสี่ step ง่ายๆแค่นี้นะคะมี่รู้สึกว่าเราทำได้แหละคืออย่างน้อยนะคะสาม step แรกเนี่ยคุณจะทำให้ได้และ step ที่สี่เนี่ยก็ลองฝึกละกันคือเราลองหาเพื่อนคนจีนก็ได้ลองไปโหลดแอป Hello Talk มาเล่นก็ได้นะคะคือแอปเนี้ยมี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคไม่ได้ประสาทแดกมากแต่ถามว่ามันมีคนประสาทแดกไหมเนี่ยมันมีนะคะมีเยอะด้วยคือแอปอื่นที่มี่ไม่ค่อยแนะนำเนี่ยมี่รู้สึกว่าเราแทบจะไม่ได้ฝึกอะไรเลยเพราะว่าแอปอื่นอ่ะมันก็จะค่อนข้างแบบปสดอ่ะอย่างแบบท่านๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือปสดนะคะทุกคนคือเราเนี่ยหนับหนุนให้คุยกับคนจีนทางแอปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่หนับหนุนให้หาหลัวจีนตามแอปนะคะทุกคนคลิปหน้านะคะมี่จะมาพูดถึงทำยังไงให้ได้หลัวจีนเออทำยังไงยังไงก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนกดกระดิ่งนะคะเวลามีคลิปต่อไปเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะใครมีสงสัย ใครมีสงสัย ใครมีอะไรสงสัยนะคะก็พิมพ์มาด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะมี่จะมาตอบทุกคนนะคะแน่นอนอ๋อแล้วก็ฝากไปติดตาม ไอ จี กับ TikTok ของมี่ด้วยนะคะรับรองว่า ขายขำเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย